สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่างเปียกครับผม เมื่อนี้ ที่มาอัปเดตหน้าร้านให้พี่น้องได้รับรู้ครับผม เมื่อนี้ร้านตั้งอยู่ อำเภอหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องห้ามพลาด เมื่อนี้ เอาพี่น้อง ที่มาอัปเดตหน้าร้านให้เบิ้ง ครับรายละเอียดทั้งหมดครับผม รถที่ผู้ใดสั่งจองจากผมรถอีแตน ผมติดบิวไหม ทำให้ไหม ให้สวยครับผมตามที่เห็นครับผมนี่ คือจังรถคันนี้อันนี้เพิ่นก็สร้างจองแล้ว กับบิวให้ เท่ากับรถใหม่ครับผมคันนี้พร้อมใส่บ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังครับผม คือจังอันไหนเสีย ผมก็เฮ็ดให้ได้เพราะว่าอุปกรณ์อะไรอยู่นี่มีครบครับผม พี่น้องต้องการ รถบิวใหม่เฮ็ดให้ได้ บ่ต้องเป็นห่วง มีสร้างมืออาชีพเฮ็ดมากกว่า20 ปี พอผมทำมาได้20 กว่าปีแล้ว ทำนานมาแล้วบ่ต้องห่วง สร้างมืออาชีพทำสีทำหยังเพิ่นได้เบิดบ่ต้องย่าน มีตัวใดเสียเฮ็ดให้ได้เบิดครับผมพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยบอกเรื่องอีแตนเนี่ยคือจังคันนี่สภาพสวยเฮ็ดให้เรียบร้อย สร้างจองนี่อันนี้ 75,000พี่น้องรถยางงามนี่เพิ่นสร้างจองก็เฮ็ดให้บิ้วใหม่ บ่ต้องไปซื้อฮอด200,000 300,000ดอกซื้อน้ำผมของถูกเฮ็ดให้ คือจังอีแตนนี่ครับผม สภาพจังซี่เฮ็ดใหม่ ให้มันงามเลยพี่น้องคือจังเห็นนี่ละ เฮ็ดให้เรียบร้อยงามพอต้องห่วง เอามาเบิ่งน้ำพี่น้อง บอกอีแตนที่ ล้อทำสีครับผม มาพี่น้องเอ้ย เรากันนี่ให้เฮ็ดก่อนพี่น้องบ่ทันรีวิวดอกมันยาก เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง มาพี่ครับพี่น้อง มาตัวนี้ อันนี้ครับ เรื่องกะเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวอันเช็คนิดๆน้อยๆพี่น้องแต่บ่ทันได้เว้าขายดอก ให้เฮ็ดแล้วถ้าติดตามเอา บางเที่ยก็ขายบ่แพงดอกพี่น้อง กันนี่คันสีสวยเครื่องก็เฮ็ดใหม่ เข้ากับรถใหม่เลยอันไหนก็เปลี่ยนให้ใหม่เบิดเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้องผู้ใดต้องการอีแตนตัวใดผมเฮ็ดให้นี่ จังคันนี้กับ บิวใหม่เข้ากับรถใหม่เลย อีแตนคันนี้ พวกขาวไหมเขายังใส่เต็ม ฝาท้ายมี เครื่องดี คันนี้เฮ็ดไหมเฮ็ดสีไหม เฮ็ดสีลวดลายสวยๆครับผม คือสิคันนี้ผู้ใดสั่งจองคันนี้ก็เฮ็ดให้คือกัน เฮ็ดให้ไหมคือกันพี่น้องนี่ อีแตน เฮ็ดเท่ากับรถใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่อีกคันหนึ่ง สนใจคันใดก็โทรมาโลด สั่งจองได้ บ่ต้องย่านว่า บ่ได้ สั่งได้ มักราคาใดสั่งเลย อันนี้ก็เฮ็ด ให้ไหม คือกันนะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้ว หาเบื้องตอนอัปเดตรีวิว อีกเทียนึง เดี๋ยวพี่น้องที่มา พวกไฟพวกพวกนี้ก็เฮ็ดให้ไหมล่ะใส่ให้เรียบร้อยไฟ หลังคาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีหมดแล้วพี่น้อง คันสนใจตัวใดก็ สั่งจองได้เด้อพี่น้องเด้อ คันสนใจตัวใดสั่งจองได้ สนใจรถอีแตน ถือพร้อมเอาไปใส่งานสั่งไว้ สั่งจองไว้โทรมาคือจะมาเบิ่งหน้าร้านก็ได้อยู่อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์เฮา เบอร์โทร 0837193845 หรือ YouTube เน้น YouTube นะพี่น้อง YouTube Facebook เพจเน้น YouTube กดติดตามไว้ จะได้เห็นของถือกบางเที่ยก็มาของถือก พี่น้องจะได้เห็น ติดตามไว้นะพี่น้องเอาแค่นี้นะพี่น้อง ครับสวัสดีครับผม